งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึก โชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทยสารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย ด้วยสัจจะ ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญ รับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง
15 ปีก็
ยังพายสุดแรงที่มี
ทุกสิ่งทุกอย่าง ผอ.คนนี้ก็ได้พัฒนาโรงเรียนของเรา
พ่อเพียง
มีระดับขึ้นมาในระดับหนึ่ง ส่วนหนึ่งตอนนี้ก็การเกษียณของผอ.ก็เป็น วัฏจักรของทุกคน นะเพื่อ ทุกคนมันก็มีจุดนี้ อายุ 60 ก็เกษียณราชการ ครับก็ความรู้สึกก็รู้สึกดีและก็ เสียใจที่ผอ.คนนี้ก็ได้เกษียณถ้าทำได้อยากได้ถ้าทำได้ไม่อยากให้เกษียณนะให้อยู่ตอนนี้อีกต่อไปครับความรู้สึกตรงนี้สิ่งดีๆที่ผอ.คนนี้ให้กับโรงเรียนของเราให้กับลูกหลานของเรา ให้กับหมู่บ้านของเรา ก็ เป็นสิ่งที่ดีให้กับหมู่บ้านของเรา เยอะมากครับนั่นแหละ
เราต้อง ขอบคุณ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ส่งผอ.มาอยู่ในบ้านของเราและเราได้ทำงานต่อกับผอ.ทุกๆกิจกรรมนะโดยนี้ที่ว่าผอ.ได้มาทำให้ความเจริญกับบ้านของเรานี้ก็เป็นเวลา หลายปีแล้วกันกี่ปีนะ คิดที่แหละฮะ 10 กว่าปี10 กว่าปีผอ.อยู่กับเรานะโดยความนี้ความเข้าใจและความรู้สึกตรงนี้คือว่า ดีใจมากและภูมิใจมากที่ได้ผอ.มาอยู่กับเราและได้พัฒนาให้ลูกหลานของเราได้มีความรู้ในด้าน ทุกๆเรื่องนะซึ่ง เรื่องนี้การที่แกก็ว่าบริการเทียนเราทุกคนนะซึ่งเวลานะจากในการงานของเราในเวลาของเราแต่เวลาที่คนทำมาแล้วนั้นเป็นเวลาที่10 กว่าปีที่มาอยู่กับเราตอนนี้เราภูมิใจมากในการพัฒนา หลายๆด้านที่การด้านพัฒนา ในวัตถุหรือว่าในจิตใจและในความรักกันนะก็ในหมู่บ้านของเรานะพอมามีความ ร่วมมือสามัคคีกันสักทุกด้าน
ครับ ขอบคุณนะครับผอ.ที่นำความเจริญ นำหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งนะครับที่เข้ามาในบ้านม่วง นะครับในการที่ผอ.สิ้นอายุราชการนะครับพวกผมทั้งสามคน นะครับ ก็อยากจะอวยพรผอ.สักนิดหนึ่ง นะครับ คือกาขอให้ผอ.มีอายุที่ยืนยาวแข็งแรง พร้อมไปดังครอบครัวของผอ.ขอให้มีความสุขนะครับแล้วอย่าลืมอย่าทิ้งน้องๆนะครับ น้องๆทั้งสามคนนี่แหละ นะครับยังระลึก นะครับแล้วก็ไม่เคยลืม กับการที่เราร่วมงานกันนะครับ หลายๆวันหลายๆปี นะครับ ขอบคุณทุกเรื่องเล่านะครับขอบคุณที่ผอ.ให้เกียรติพวกกับผมมาตลอด ผมก็ไม่เคยลืมนะครับและหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งกล่าวไม่หมดครับผมแรงสักวันก็คงจะไม่เม็ด นะเอากล่าวว่า ซึ้งครับซึ้งใจใช่ไหมเล่
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ เหมือนกันนะครับ เราจะไม่ทิ้งกันมีเลย ถึงแม้ว่าพอจะออกไปจากอายุราชการแล้ว เราก็คิดว่าเราจะร่วมงานด้านทำความดีกันต่อไป กับนำสิ่งที่เจริญข่าวมาในหมู่บ้านในตำบล นะครับ และขอบคุณหลายเรื่องหลายเล่าที่ผอคอยตีคอยเตือนคอยโบก นะครับ สัญญาครับว่าพวกเราจะจับมือกันเดินไปข้างหน้านะครับ สลามอะลัยกุม
ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
ผมนายสุชาติสวนนิรันดร์ บางหมานครับ เป็นศิษย์รุ่นเล็กที่ครูละอองเข้ามา สอนที่โรงเรียนบ้านม่วงครับ กับรู้สึกว่า ดีใจและก็เสียใจ ครั ไม่มีอะไรมาก ก็อยากฝากไว้แกดูแลสุขภาพหลังจากวัยเกษียณแล้วให้สุขภาพแกแข็งแรง เหมือนที่ผ่านๆมา
ชื่อสิตาสุวรรณรัตน์ค่ะเป็นรุ่นแรกของครูละอองเหมือนกันค่ะตอนที่ครูละอองกลางมาตอนนั้นครูละอองตะหมัดทะแม่งแข็งแรงสุดยอดเลยตอนนั้นยังจำได้ยังจำติดใจจิตตาอยู่ค่ะทุกวันนี้
บอกฟังเลยเบื่อวันเด็กครูออกบ้านได้มา
<laughs> การนั้นเลยค่ะครูเป็นคนดีมากค่ะตอนนั้นครูก็มาในนามของพลาวิชาพลาครูก็ บริหารร่างกายกันว่าเช้าๆตอนนั้นก็คือโอเคค่ะคุณครูก็ยังติดใจจนถึงทุกวันนี้ การไหนมาคุณครู ตอนนี้นะถึงว่าละที่แกก็ต้องเกษียณเลยก็ขอให้แกมีสุขภาพแข็งแรงรักษาความดีนี้ตลอดไปค่ะ
ครู
วีรกรรมของคุณครูตอนนั้นจำได้เพราะตอนรุ่นเทวาปีเรียนนั้นนะตอนนั้นอังกฤษก็ไม่มีก็เลยให้ทำแบบประเภทอาหารกลางวัน
ค่ะ
เลยเอาไปให้ครูกินครูว่าไม่ร้อยฮีหนึ่งห่อมกนี่พี่ยังจำจิตใจเลยครูว่าห่อมกพวกเธอนี่ทำกินไม่ร้อยกันเลย
อ๋อ
เลยโกรธครู <laughs> โกรธวันนี้เนี่ยเสยแต่ครูต้องว่าพวกเราทำกินไม่ร้อยให้กินฟรีๆให้นางแนงๆในบ้านให้กินนี่ครูอย่างว่าของเราไม่ร้อย
สวัสดีค่ะสรารัตน์โตมัดค่ะต้าค่ะ ยังจำได้วีรกรรมที่ว่าตอนเด็กๆเลยคือว่าครูละอองจะเป็นคนที่ว่า แข็งแรงทะมัดทะแมงถึงกับเหมือนในคาบชั่วโมงเรียนเนี่ย แกจะแรงแบบโอเคมากเลยถึงกับทำให้เด็กนักเรียนแต่ละคนนี้ คือต้องหันเราไปฟังแกหมดทุกคนคือต้องฟัง
แกดูไห
<laughs> แกดู
ม
ดูจนนักเรียนกลัว กลัวในเทนี่คือว่ากลัวกลัวแบบว่าให้ความเคารพแก ถึงกับแกเป็นคนที่ว่า โอเคมากเลยกับเด็ก ค่ะ ซึ่งการในวาระนี้ที่ว่าแกเกษียณขอให้แกดูแลสุขภาพตัวเองรักษาสุขภาพดีๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็ชื่อวรวุฒิศรีทองก็ อดีตก็เป็น นักเรียนที่โรงเรียนบ้านม่วงก็ เป็น ลูกศิษย์ของ คุณครูละอองพดุงศักดิ์ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเป็นนามสกุลอะไรนะครับก็ คุณครูก็อยู่เป็นกันเองแล้วก็สอนทุกอย่างครับปัจจุบันก็ยังมีการติดต่อกันแล้วก็ นะฮะ รู้สึก ขอบคุณคุณครูมากๆเลยคุณครูละอองก็ เหมือนปัจจุบันนี้แบบ ยังรู้สึกดีแล้วก็ ต้องการส่งลูกมาเรียนกับครูละอองแต่ครูละอองเกษียณซะก่อนที่จริงประมาณอีกปี2ปีก็น่าจะได้เป็นลูกศิษย์ของครูละอองด้วยลูกสาวผม ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณครูละอองวันนี้ จะมา รีวิวเรื่องเก่าๆเนาะ ดังไต้หวันคุณครูอองนา ก็วันนี้ครูอ๋องวางไพ่และชาติจะลาวอดีตสักทีนะครูอ๋องนะครูอ๋องจำได้ไหมซิดเนียนที่ว่าภาพเอรัมกับเด็กนูนูรำกินนารีเล่นน้ำมีใครมีนุรีเป็นยศข้างนาก้อนเผื่อนเลยร่ำจนทุกปีทุกปีทุกปีแล้วก็ มีเด็กหญิงนารีรัตน์ลูกสะเดากัน อยู่ในนั้น เซ10 ปีเลยนะครูอ๋องนา ลาวไปก็อยากจะร้องไห้ จากลูกศิษย์ จนนั้นรู้สึกว่ายุบปอนไหนไม่รู้ครูอ๋องมา แต่ว่าก็ท่านมาปัจจุบันแหละ แล้วก็จะลูกศิษย์แล้วก็จบป.6ไปก็หายไปแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันก็ไปเที่ยวกันด้วยกันหลายๆทริปมากๆเลยที่ว่าทริปที่ประทับใจที่สุดคือทริปที่ว่าไปนั่งกินข้าวไข่ต้มที่สนามบิน เครื่องบินดีเลย์จำได้ไหมไม่รู้ที่ว่าก็มีน้ำตากันโดยวันนั้นก็คือประทับใจมากเลยทริปนั้น วันนี้คุณครูอ๋อง ทำงานวันสุดท้ายวันที่30ก็อยากจะอวยพรในคุณครูละอองคุณครูในดวงใจ คุณครูที่รักและเคารพมีสุขภาพแข็งแรง มีอายุเป็นร้อยๆปี ขอให้ประสบ อะไรดีล่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองอายุยืนร้อยๆพันๆปีนะคะคุณครูอองสวัสดีค่ะ
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง